แซมสวัสดีครับผม แซมขอมาอัปเดตในส่วนของตัวลานจอดที่แสมขาวกันนิดนึงนะครับณวันนี้วันที่ 18 นะครับผมมีนาคมนะครับ จะมาอัปเดตรถในลานจอดแสมขาวกันหน่อยว่ามีอะไร เข้ามาบ้างรถจอดประมาณไหนบ้างนะครับก็เราจะมีราคาบอก ด้วยนะครับว่าแต่ละคันจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับผมแซมจะพาดูไป เรื่อยๆนะครับทั้งลานจอดที่แสมขาวนะครับผมก็จะไม่ได้บอกในเรื่องของตัวรายละเอียดภายในนะครับแต่ว่าจะมี ราคารถรุ่นรถบอกให้ด้วยนะครับเท่าที่ จะประมาณได้นะครับผม แซมขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะครับว่า เดี๋ยววันที่ 21 ถึงวันที่ 27 นี้นะครับผมแซมจะไปต่างประเทศนะครับผมยังไงถ้าการติดต่อเนี่ย เดี๋ยวแซมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับไว้ติดต่อกันผ่าน Line นะครับผมว่านะครับเพราะว่าแซมไม่สามารถรับสายได้แต่ว่ายังตอบ Line เล่น Line ได้อยู่นะครับผมมาเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ในร่มในโดมเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของรถที่เตรียมที่จะ ย้ายรถไป ตามโกดังต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทพารักษ์หรือบางนานะครับตรงลานจอดร่มๆตรงนี้นะครับผม มาเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ Toyota Vios นะครับผม Vios ตัวนี้ ล็อตนี้ Vios นะครับจะเป็นตัวปี 17 ตัว 1.5 ตัว J นะครับผม ราคาก็อยู่ 309,000 บาทนะครับเป็น Vios ตัว J นะครับผมแต่ว่าแซมจะมีแนะนำคันหนึ่งนะครับทะเบียน 2107 เลขไมล์อยู่ประมาณ 4 ถึง 50,000 นะครับผม ก็คือจะเป็นเจ้าคันนี้ นี่นะครับ 39,000 บาท 6 กช 2107 นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 4 ไม่เกิน 50,000 นะครับฝาเดิมฝาสวยๆนะ ดูน็อตเนิร์ดนะครับผม สวยอยู่นะครับผม เดิมๆสติ๊กเกอร์มอกนะครับน็อตแก้มสวยงามนะ ครับผมคันนี้ 309,000 บาทนะครับผม 309,000 บาท นะเป็นตัว J ปี 2017 นะครับผม ก็เป็นมาตรฐานครับเป็นเบาะผ้า นะครับมาตรฐานถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมสำเนาเล่มนี้ครับปี 2017 นะครับผม คันนี้เลขไมล์น้อยสุดครับเลขไมล์อยู่ นี่ครับเช็คระยะรอบต่อไปเนี่ยป้ายแท็กบอกละ 50,000 น่าจะ รถเปิดรถแบตหมดสตาร์ทไม่ติดนะครับน่าจะเลขไมล์อยู่ 40,000 กว่านะครับผม ส่วน2คันท้ายก็ปีเดียวกันรถเดียวกันแต่ว่าเลขไมล์อยู่ที่ 60,000 70,000 80,000 นะครับก็มีคันนี้ 2104 กับอีกคันหนึ่งนะครับ5792ก็เลขไมล์อยู่ประมาณ 6 7 8 หมื่นอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยคันนี้สวยครับ2107เนี่ย ดูน็อตท้ายเห็นไหมครับสวยงามเลย น็อตฝาท้าย เม็ดอาร์คนี่ก็อยู่นะครับผมอยู่ครบๆน็อตกันชนท้ายเห็นไหมครับ สวยงามมา อันนี้เพิ่งเริ่มต้นแถวแรกๆนะครับผมเดี๋ยวแซมจะอัปเดตในส่วนของราคาที่มีการปรับเปลี่ยนลงด้วยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัว4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา 2.4 E ปรับราคาลงมาแล้วนะครับจะไปกลุ่มจอดอยู่ที่นี่ประมาณ300คันนี่ครับอย่างเป็นรถพวกนี้ครับ4ประตูตัวเตี้ย นี่ครับ มีแบบแคลรี่บอยทรงเสมอเก่งด้านในด้านท้ายนะครับโทษทีครับผม นะครับ มาเริ่มเลย นี่ครับอย่างตัวนี้ นี่ครับเป็นรถตัวปี 2018 นะครับผม 2.4 ตัว E เกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับผมเป็นหลังคาแบบทรงเสมอเก่งนะ ราคามีการปรับลงมาแล้วนะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับรถเกรด A อยู่ที่ 439,000 บาทนะ 439,000 บาท แต่ถ้า 100,000 ไม่เกิน 150,000 เนี่ยเกรด B ราคา 429,000 บาทนะครับผม 150,000 ขึ้นไปราคา 389 นะครับปรับราคาลงมาแล้วนะครับนี่หน้าตัว minor change แล้วนะครับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกนะครับอันนี้แค่บางส่วนของ4ประตูเตี้ย มาถัดมาเป็นแคปตัว 2.4 ตัว E เช่นกันนะครับ เป็นแบบมีแคลรี่บอยนะครับผมทรงเสมอเก๋งถ้าเป็นแคปตัว 2.4E เนี่ยราคา 49,000 บาทนะครับหรือว่า 399 ประมาณนี้นะครับปี 18 เป็นแคป แต่เมื่อกี้เป็น 4 ประตูนะ มา ดูเรื่อยๆมาถัดมาเป็นตัวนี้ครับผมเพิ่งเข้าเลยเป็นตัว 2.8 นะครับผม ตัวเกียร์ออโต้นะครับผมปี 2020 หน้าหล่อตัวนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 130,000 จะมีเข้ามาทั้งหมดอยู่ประมาณ 2-3 คันนะ นี่ เป็น 4 wheel นะครับหน้าหล่อ ปี 20 เกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง 2008 G นะครับผมตัวนี้หน้าใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้านะ จะมีอยู่ประมาณ 3 คันเข้ามา 3 คัน นะครับผม 3 คัน ถ้าคันที่แซมแนะนำก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับผมเป็นเจ้าคันนี้ 2931 นะครับคันนี้ ราคาอยู่799 นะครับผมปี 20 หน้าหล่อนะครับผมหน้าหล่อปี 20 799 นะออโต้ 4 wheel 204 แรงม้านะครับผม มา ต่อมาจะเป็นกลุ่มในส่วนของตัว D-Max Spark นะครับ ตอนเดียวในส่วนของก็มีเป็นตู้แห้ง นะครับ ก็เปิดสไลด์ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม นี่ก็จะมีสลักจะซ่อนอยู่นี้เวลาล็อกนี่ครับ เปิดสไลด์ยกขึ้น กลุ่มนี้ปี 17 นะครับ ราคาก็อยู่ว่า 289 289 279 นะครับผมเข้ามาอยู่ ประมาณ 10 คันได้นะครับผม ตัว D-Max Spark ตอนเดียว นะครับผมเลขไมล์หลักหมื่นนะครับ กลุ่มนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะ นี่ก็อยู่ราวๆนี้ นะครับผมมาซ้ายมือของแซมบ้าง คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 78,000 2.4 ตัว J พัดเกียร์ธรรมดานะครับผม 4 ประตูตัวเตี้ย J พัดปี 16 ราคา 359,000 บาทนะ 359,000 บาท นี่ดูไว้ ราคาไม่แพงครับ 4 ประตู 359 คันนี้เลขไมล์ 78,000 แซมดูแล้วนะครับ รถสวยนะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว Z Edition ปี 2019 นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ แคปออโต้ ยกสูงนะครับ ราคาอยู่ 489 นะครับ ปี 19 เลขไมล์ 140,000นะครับ เลขไมล์คันนี้ 140,000นะครับผม ต่อมาเจ้าคันนี้นะครับ เป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ 4 ประตูตัวเตี้ย แต่เป็นปี 17 ปี 16 นะครับผม ราคาอยู่ 389 นะครับ คันนี้นะ ก็ลองตามแซมมาดูเรื่อยๆนะครับผม คันนี้รถก็เข้ามาได้ไม่นานนะครับ เป็นปี 19 แล้ว นะครับ เป็นออโต้ 4 wheel 2.8 ปี 19 หน้า Z Edition นะครับ คันนี้ ราคาอยู่ 799 นะครับผมไม่ใช่ 789 นะครับ คันนี้ 789 เป็นออโต้ 4x4 ปี 19 นะ ถ้าเป็นปี 18 จะขาย 739 นะครับ แต่ถ้าเป็นปี 19 จะขายอยู่ 789 นะครับผม มา อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอีกยาวๆนู่นเลยนะครับ ไกลๆเลย นี่ครับก็คือจะเป็นในส่วนของ 4 ประตูตัวเตี้ยละที่แซมบอกรถเยอะๆเลย เดี๋ยวแซมพาไปดู รถมันเยอะจริงๆนะครับ รถเนี่ยประมาณ 300 คันเขาปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ลองดู นี่ครับ ดู อันนี้คือเฉพาะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับเนี่ย เฉพาะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ราคา 439 ครับ รถไมล์หลักหมื่น นะครับ ไมล์หลักหมื่น แซมเห็นน้อยสุดตอนนี้อยู่ราวๆ3 ถึง 4 หมื่นนะครับรถนี้ ปี 18 นะครับผม นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกครั้งหนึ่งนะ ราคาปรับลงมาเยอะเลยปรับลงมานะครับสำหรับล็อตนี้439ครับไมล์หลักหมื่น 115,000 ขึ้นไปราคา429นะครับรถเกรด B นะ เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นแบบมีแครี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับ มาด้านซ้ายของแซมบ้างก็จะเป็นปี 19 นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ปี 19 4 wheel 2.8 ราคา 799 แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาปี 19 นะครับ อย่างเจ้าคันนี้ปี 19 เลขไมล์อยู่ 80,000 ปี 19 นะครับ ก็ขายราคา 739 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาปี 19 นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบนี้เกียร์ธรรมดาปี 18 ขาย 659 นะครับ ลูกค้าอย่าสับสนนะครับ แต่บางทีแซมก็งงๆบ้างนะครับ ก็มีสับสนบ้างนิดหน่อย หน้าแบบนี้เกียร์ธรรมดา ปี 18 2.8G ราคา 659 แต่ถ้าปี 19 รุ่นเดียวกันปีเดียวกันจะราคาเกียร์ธรรมดา 739 นะครับผม นี่ครับมาต่อเลย ก็รถสีส้มก็มีอยู่นะครับผม เป็นปีประมาณปี 16 ปี 17 นะครับ เป็นแคปก็ราคา 359 นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย นะครับ4ประตูก็ราคาสูงนิดหน่อยอยู่ 389 นะ มา นี่ยังไม่หมดในส่วนของ 4 ประตูตัวเตี้ยเลยนะครับเนี่ย มารู้สึกเหมือนคันนี้จะเปิดได้เดี๋ยวแซมพามาดู มาเปิดได้จริงๆด้วยเนี่ยครับ ภายในก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคันเลยนะ นี่ ครับอย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 นะครับผมก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นแบบนี้ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เบาะผ้านะครับ นี่ครับก็ทรงเสมอเก๋งนะแครี่บอยเสมอเก๋ง นะครับผมนี่เป็นแบบเนี้ย ประมาณ300คันนะครับสำหรับรถ4ประตูตัวเตี้ย ถ้าใครจะเข้ามาดูรถกลุ่มนี้แนะนำมาที่นี่เลยนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆเลย439นี่คือจบนะครับไม่มีแวตแล้วนะครับซื้อสด นะครับผม มาสีส้มก็ยังไม่หมดเลยนะครับรถสีส้ม เป็นปีประมาณปี17นะครับปี16ปี17ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับผม มายังไม่หมดเลยนะครับรถตัว4ประตู เนี่ยครับทั้งนั้นเลย นี่ครับ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูในส่วนของ เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยราคาถูกๆกันบ้างครับเป็นรถสีฟ้านะครับ ปี 19 ด้วยเลขไมล์ 19,000 20,000 30,000 ราคาถูกมากนะครับเดี๋ยวแซมพามาดู ลานจอดแสมขาวนะครับจะอยู่ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ติดกับวัดแสมขาวเจริญราษฎร์เลยนะครับผมถ้ามาไม่ถูกโทรหาแซมก่อนนะครับเดี๋ยวแซมแชร์ location ให้แชร์ตำแหน่งที่ตั้งให้นะครับผม นะครับ รถที่นี่ก็หายไปเยอะแล้วนะครับเนี่ยโล่งไปหมดเลย นะครับผมหายไปหมดเลย ตอนนี้ปี 18 ของเราก็มีอยู่นะครับถ้าเป็น4ประตูออโต้ปี 18 นะครับ นี่ก็เป็นปี 18 ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างคันนี้เป็นปี 18 เกียร์ธรรมดาขับ 4 ก็ราคา 659,000 บาทนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้ราคา 739,000 บาท ปี 18 นะ ปี 19 ก็มีเข้ามาอยู่ประมาณ 5-6 คันอยู่จะยังไม่เยอะเหมือนปี 18 เนี่ยครับทั้งนั้นเลย ข้างในเนี่ยครับ นี่มาเจอล็อตนี้ที่แซมบอก ล็อตสีฟ้าทั้งหมดนะครับก็เนี่ยเป็นต้องบอกก่อนอันนี้เป็นสีนะครับ ลงเล่มเป็นสีฟ้า น้ำเงินนะครับผมเป็นตัวเตี้ยปี 19 นะครับ มีทั้งแบบแคปทั้งแบบ 4 ประตู ถ้าเป็นแบบ 4 ประตูแบบเนี้ยเกียร์ออโต้ปี 19 เนี่ยขายราคา469 ถ้าเป็นแคปจะขายราคา 439 นะครับผม เป็นตัวเตี้ยนะ นี่ ปี 19 เกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ เนี่ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแคป ขาย 439 นะครับแคปออโต้ปี 19 นะ นี่ ไมล์ 19,000 น้อยสุดที่แซมเห็นนะครับแล้วก็จะมีไมล์ 20,000 30,000 40,000 เราขายราคาเท่ากันนะครับผม ไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับล็อตของเจ้าตัวนี้ นะครับสีฟ้าพอล้างแล้วก็สวยแน่นอนนะครับแซมการันตี นะครับผม ใกล้ถึงและใกล้หมดแล้วนะครับเนี่ย โล่งไปหมดเลยนะครับแต่ก่อนไม่ได้โล่งขนาดนี้ครับยิ่งกลุ่มเอาติด เนี่ยหายไปแทบทั้งรถและรถตู้เหมือนกันไปหมดเลย นะครับ จะเข้ามาดูรถที่แสมขาวแซมแนะนำเลยนะครับ แนะนำเสื้อแขนยาวร่มแว่นตากันแดดน้ำดื่มมาให้พร้อมครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยครับเนี่ยครับ ดู โล่งๆเลยตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีนะครับร้อนมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับแล้วก็แซมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 21 ถึง 27 มีนาคมนี้นะครับแซมไปต่างประเทศนะครับ ถ้าติดต่อเนี่ยติดต่อแซม ทางไลน์จะสะดวกกว่านะครับผมเดี๋ยวแซมทิ้งไลน์ ID ให้ ใต้คลิปนะครับผม เพราะว่าแซมจะรับสายโทรศัพท์ไม่ได้ครับแต่ว่ายังตอบไลน์เล่นไลน์โทรไลน์อะไรกันได้อยู่นะ ประมาณนี้นะครับผม มาต่อมาตัวนี้ครับปีหน้าหล่อตัวนี้รู้สึกจะปี 20 หรือ 21 เนี่ยนะครับเป็นแคป ราคาก็อยู่ 4 กลางๆไม่เกินนะครับผมตัวนี้ 4 กลางๆไม่เกินนะครับผม ราคาบางทีแซมอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วย นะครับเพราะว่ารถมันเยอะจริงๆนะครับบางทีก็ จำผิดจำถูกนะครับผมสลับกันนะครับผม แต่แซมรับรองว่าส่วนใหญ่ไม่ผิดพลาดนะครับก็มีผิดพลาดบ้างแต่น้อยมากนะครับ มานี่ดูกลุ่มอัลติสนะครับดู ไปหมดแล้วครับรถ จากประมาณ 400-500 คัน ไม่เหลือเลย นี่ครับมีลูกค้ามาจับจองซื้อไปหมดแล้วนะครับดู ปกติคลิปก่อนๆของแซมนี่แน่นเลยครับสำหรับอัลติส ตอนนี้โล่งไปหมดแล้วนะครับผม ส่วนซ้ายมือของแซมก็จะจอดเป็นตัวนี้แทนนะครับแทนรถตู้กลุ่มนี้ รถปี 19 อย่างที่แซมบอกครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้นะครับหน้า Z Edition เกียร์ออโต้ 2.8G 4 Wheel ราคา 799 นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาปี 19 ราคา 739 นะครับสำหรับรถปี 19 นะครับ แต่ถ้ารถปี 18 นะครับเกียร์ออโต้ 2.8G จะราคา 739 แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคา 659 นะครับปี 18 นะครับ 4 Wheel นะครับผม แล้วก็จะมีซ่อนอยู่ที่นี่อีก 3 คันนะครับที่เป็นหน้าหล่อ ราคาไม่ข้าม 4 กลางครับไม่ข้ามแน่นอนน่าจะ 3 ปลาย นะครับหน้าหล่อ ประมาณนี้นะครับ3คันนี้ เนี่ยครับหมดแล้วเอาติดดู ลูกค้าดูครับโอ้โห ต้องใช้คำว่าวังเวงเลยท้ายโกดังเนี่ยครับ เมื่อก่อนนี่แซมมาโอ้โหเลือกไม่ถูก นะครับอันนี้ไปหมดแล้ว นะครับผม โล่งไปหมดแล้วรถตู้ซ้ายมือของแซมก็ไปหมดแล้ว เนี่ยครับหมดเลย สำหรับเจ้าอัลติสปี 18 ปี 19 ปี 20 ไปหมดแล้ว เนี่ยครับก็ประมาณนี้ หมดแล้วนะครับท้ายโกดังแล้ว อ่ะมีสปาร์คอีกคันหนึ่งมาเดี๋ยวแซมแนะนำสปาร์คตัวนี้จะเป็นปี 18 นะครับเป็นแคปเปิดได้ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ราคา 335 นะครับปี 18 เกียร์ธรรมดานะครับผม เลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 ราคา 335 นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ถ้าเรื่องราคาถ้าแซมแจ้งผิดพลาดไปยังไงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้ากันก่อนเลยนะครับผม สนใจที่จะเข้ามาดูรถที่แสมขาวโทรหาแซมก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ 0863543692 นะ 0863543692 นะครับผม แล้วก็แซมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 21 ถึง 27 มีนาคมนี้แซมไปต่างประเทศนะครับ จะสะดวกในส่วนของการ คุยทางไลน์มากกว่านะครับผม เดี๋ยวแซมทิ้งไลน์ ID ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม ไว้แอดไลน์มา อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่เคมแซมมาอัปเดต ที่ลานจอดแสมขาวโดยประมาณนี้ นะครับผมจะเข้ามาดูรถโทรหาแซมก่อนนะครับ 086 354 3692 นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ